วันพุธที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสาม นาฬิกา นายประยงเลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง มอบนายนพดลสิริโชติ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ Active Learning เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อพัฒนาครูและบุคลากรในสถานศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจในกิจกรรมการเรียนการสอน ครูผู้สอนมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรี สาม และเครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรี สี่ ณ ห้องประชุมเมืองแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนการดำเนินงานจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์จำกัด
มาจากไสเดลาหรือเทวดาปั่นแต่ง มาพอลาคำแพงผู้งามแห่งแท้เดน้อง ใจประสงค์หมายสร้างอยากได้นางไปซ่อนบอน